สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโหมวันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง Anaconda Island เกาะอนาคอนดาคลั่งแค่ชื่อที่ก็กินตุตุลอยมาเลยใช่ไหมล่ะใช่แล้วครับหนังเก่านั่นเอง <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปจากเรื่องล่าสุดก็หลายเดือนแล้วนะอ่าก็ต้องรอให้เขาสร้างบ้างนะครับถึงแม้ว่าหนังพวกนี้จะ <laughs> แทบจะไม่ได้ใช้สมองก็เถอะเอาเป็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะออกมาวายป่วงและวุ่นวายขนาดไหนเราก็ไปฟังสปอยกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นฝากทุกคนเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์คนละหนึ่งจึกกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็คลิปนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับเพราะงั้นเสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยเด้อ และเรื่องราวของภาพยนตร์ Anaconda Island เริ่มขึ้นกับสองสามีภรรยาซึ่งคนสามีเดียก็เป็นพระเอกของหนังเรื่องนี้ชื่อของเขาคือคุณจางส่วนนางเอกน่ะเหรอไม่ต้องรู้ชื่อหรอกเพราะเดี๋ยวก็ตุยละทั้งสองคนนะครับทำงานให้กับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในคืนหนึ่งขณะที่เกิดพายุหนักสองผัวเมียเนี่ยก็ดันยุ่งอยู่กับการเก็บทุ่นลอยน้ำจนมีเจ้าทุ่นเจ้ากรรมอันหนึ่งได้ลอยเข้าไปใกล้เกาะที่เราก็รู้ว่าเกาะอะไรเกาะแน่นๆนะน้องนะ <laughs> ไม่ใช่เกาะเกาะเกาะกะลูกสปอยมาหลายเรื่องแล้วก็หนีไม่พ้นเกาะนี้สักทีไม่จบไม่สิ้นซึ่งในขณะที่พวกเขาไปเก็บกู้ไอ้ทุ่นลอยน้ำอันนี้คุณภรรเมียก็สังเกตเห็นว่าเธอกำลังถูกจับจ้องจากสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเกาะจึงบอกให้จางเนี่ยรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วๆแต่พอเธอพูดจบไอ้เจ้างูอนาคอนดาขนาดยักษ์ที่เลื้อยอยู่บนต้นไม้มันก็พุ่งโฉบเข้ามาเพื่อหวังจะกินเธอครับแต่จริงๆแล้วมันแค้นที่อีนี่มันวิ่งไม่ดูให้ไปเหยียบไข่มันอะทำให้พระเอกของเราต้องใช้ไม้พายเรือเข้ามาต่อสู้ว้าวแต่สู้ไม่ได้หรอกครับต้องรีบหนีสองผัวเมียก็เลยกลับมากระโดดขึ้นเรือและรีบพายจ้ำไปอย่างรวดเร็วแต่ด้วยพายุที่แรงมากขนาดนั้นมันก็ทำให้เรือของพวกเขาเนี่ยไปได้ช้ามากจนเจ้าโคตรงูอนาคอนดาที่โคตรแค้นมันก็ได้มุดน้ำเลื้อยตามมาติดๆพร้อมๆกับเข้าจู่โจมมนุษย์เมียพี่จางได้ใช้ฉมวกแหลมเข้าต่อสู้กับมันอีกครั้งคราวนี้เขาแทงไปที่หน้าของมันจนเกิดเป็นแผลจนเจ้าอนาคอนดาทนไม่ไหวเลยดำลงไปในน้ำและพุ่งมากระซวกเรือจนร่างของภรรเมียลอยลิ่วและกลายเป็นเป้านิ่งให้ไอ้เจ้าอนาคอนดาพุ่งเข้าสู่พอเปิดเรื่องเสร็จหนังก็ตัดมาที่ขาใหญ่ของเรื่องอย่างเจ้าเท่าแก่หวังและลูกน้องของมันที่เกิดทำงานผิดพลาดจนมีโคตรงูอนาคอนดาหลุดไปจากห้องทดลองเขาเลยสั่งให้เจ้าลูกน้องสุดง่าวคนนี้ไปจับมันกลับมาก่อนที่เรื่องจะไปถึงหูนายจ้างแล้วจะพากันซวยจนหมดและเรื่องราวก็ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งปีไอ้เจ้าจางของเราเนี่ยก็ได้ลาออกจากการเป็นทีมเฝ้าระวังทางทะเลและวันๆของเขาก็จมอยู่กับความเศร้าเสียใจที่ทำให้เมียตายในวันนั้นซึ่งมันทำให้ลูกสาวของเขาอย่างน้องเปียวๆนั้นต้องกำพร้าแม่แต่แล้ววันหนึ่งหัวหน้าเก่าของเขาอย่างลุงหมาและลูกทีมได้เข้ามาขอความช่วยเหลือกับนายจางให้กลับไปทำหน้าที่เดิมเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหาคนที่เก่งเท่าจางไม่ได้แล้วเห็นแก่วันนั้นที่พวกเราได้ช่วยชีวิตนายเอาไว้เถอะซึ่งไอ้วันที่ว่าเนี่ยก็คือวันที่เขารอดจากการจู่โจมของอนาคอนดาแต่เสียเมียไปนั่นเองครับโดยในวันนั้นเนี่ยทีมของลุงหมาได้ออกค้นหาจางกับเมียจนมาถึงรุ่งเช้าก็เห็นว่าเขาพายเรือจ่อยๆอยู่คนเดียวแกเลยให้ลูกสาวโคตรสะบึมอย่างน้องเบลล่าไปช่วยดึงเขาขึ้นมาซึ่งพอขึ้นเรือมาได้พี่จางก็พูดว่า เพ่นแล้วในทันใดนั้นเจ้าโคตรงูอนาคอนดาก็พุ่งเข้ามาจู่โจมเรือซึ่งพระเอกของเราก็พยายามต่อสู้กับมันแต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีเพราะ ซี จี โคตรกากเอ้ยเพราะเจ้าโคตรงูอนาคอนดานั้นมันโคตรแข็งแรงในวัยจีน้องเบลเนี่ยเกือบโดนกระซวกลากลงไปแดกในน้ำ <laughs> นี่งูเลยเฮียซึ่งการมาช่วยของพวกเขาในครั้งนั้นก็แทบจะพากันเอาตัวไม่รอดพระเอกของเราเนี่ยก็ย้ำว่าเขาจะไม่พาใครไปตายอีกเด็ดขาดแต่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเจ้าจางของเราก็แทบจะไม่มีงานทำเพราะเขาประกอบอาชีพตกปลาขายตามตลาดจนเงินไม่พอยาไส้เลี้ยงลูกแถมยังชอบดุด่าแกเวลาทำอะไรผิดเล็กๆน้อยๆก็ประมาณว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกไม่เก่งนั่นแหละครับก็เลยทำให้ลูกมาถือโอกาสใช้ลูกสาวของจางเป็นข้ออ้างซะเลยประมาณว่านี่นะไม่มีเงินเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยลำบากใช่ไหม <laughs> แถมปรากฏการณ์ที่สัตว์ทางทะเลเนี่ยได้เกิดตื่นขึ้นมาตายจนเต็มหาดจนแทบจะหาปลาสะอาดไม่ได้สาวเบลก็บอกว่าเธอได้ตรวจสอบสารเคมีที่อยู่ในทะเลแล้วมันเป็นต้นเหตุที่ทำลายระบบนิเวศทางทะเลและหน้าที่ของทีมเฝ้าระวังจะต้องจัดการเรื่องนี้และคนที่เก่งที่สุดก็คือจางพวกเราและประชาชนคนอื่นๆกำลังรอการช่วยเหลือจากคุณอยู่พระเอกของเราฟังอย่างนั้นก็นึกถึงเหตุการณ์ที่คุณเมียตายไปอีกก็เลยรีบปัดข้อเสนอไม่เอาอะมันไม่ใช่เรื่องของผมอีกต่อไปแล้วแต่คราวนี้ลูกสาวอย่างน้องเปียวๆกับดุพ่อว่าคิดถึงแต่ตัวเองไม่คิดถึงหัวคนอื่นหนูจะกินแกบอยู่แล้วพ่อยังเอาแต่เศร้าซึมอยู่ได้พอโดนลูกด่าเนี่ยเจ้าจางก็พลั้งมือฟาดปากลูกสาวไปหนึ่งเปียจนทำให้คนอื่นๆช็อกตาตั้งว่าไอ้หมอนี่มันเป็นถึงขั้นนี้แล้วเหรอพอเป็นอย่างนั้นสาวเบลก็เลยพาน้องเปียวๆออกไปทำงานด้วยจะได้อยู่ไกลมือไกลตีนคุณพ่อคนหาใดเลี้ยงลูกไม่เป็นแล้วยังมาตีลูกอีกซึ่งหนูน้อยก็ขอตัวติดตามไปด้วยซวยแหละคราวนี้ <laughs> มีเด็กที่ไหนบรรลัยที่นั่นพระเอกของเราเห็นว่าไม่มีทางเลือกก็เลยขอให้ว่างานครั้งนี้ถือเป็นงานจ้างก็แล้วกันจนวันออกเดินทางมาถึงหนูน้อยเปียวๆของเราก็เอางูตัวน้อยที่เธอเก็บได้จากโรงเรียนเนี่ยยัดใส่กระเป๋ามาด้วยเป็นไงล่ะยังไม่ทันไปไหนเลยเอางูมาทำไมก่อนซึ่งในระหว่างที่กำลังล่องเรือเพื่อหาหลักฐานพวกเขาก็ไปเจอกับซากงูน้อยที่ลอยตะบุ๋งตะบุ๋งอยู่บนผิวน้ำเด็กฝึกงานคนใหม่อย่างเจ้าอองอูที่มีทักษะว่ายน้ำเป็นเลิศก็กระโจนไปเก็บซากตัวอย่างทันใดนั้นพระเอกจ้างของเราเขาก็เกิดเห็นภาพหลอนอีกครั้งไม่กลัวว่าจะมีงูมากินในเจ้าเด็กใหม่คนนี้เขาเลยใช้ธนูติดเชือกยิงจ่อมไปที่น้ำและบอกให้เด็กใหม่เนี่ยรีบว่ายมาซะถ้าไม่อยากโดนงูแดกไข่ไอ้เจ้าอูอ่องก็กลัวจนขี้แทบเล็ดว่ายตะบุงตะบุงขึ้นเรือมาอย่างรวดเร็วพวกคนในทีมเนี่ยก็พูดจาหยอกล้อประมาณว่าไปแกล้งเด็กได้ไงว้ายซึ่งพี่จ้างของเราก็บอกว่าเขาไม่ได้แกล้งเพราะตอนนี้เราอยู่ใกล้กับเขตของเกาะต้องห้ามเกาะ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 กะลูกเตรียมใจไว้หรือยังพระเอกบอกทีมของเขาไม่คนสปอยเนี่ยบอกคนฟังทันทีที่พวกเขาเหยียบเข้าไปบนเกาะความหนาวสั่นเข้ากระดูกมันก็เริ่มเกาะกินจนพวกเขานะครับได้ไปเจอเข้ากับขนไก่ที่วางกระลองอยู่บนพื้นเห็นได้ชัดว่านี่จะต้องเป็นขนของโคตรมหาไก่ยักษ์แน่นอนแถมใกล้ๆเนี่ยยังมีรูปปั้นบูชาเทพงูซึ่งมีซากศพของมนุษย์นอนแห้งตายเกลื่อนกลาดอย่างน่าสยดสยองก็ไม่รู้ว่าตายได้ไง แต่ดูจนจบแล้วหนังมันก็ไม่ได้บอกแต่ถ้าใครตามซีรีส์โคตรเกาะกะโหลกมาก็คงจะรู้ว่าเกาะแห่งนี้มันมีแต่งูซะที่ไหนนั่นพอพูดไม่ทันจบไอ้เจ้าอองอูเนี่ยก็เกิดอาการคันคอขึ้นมาซะแล้วเพราะมันดันซนไปเตะดอกไม้สีน้ำเงินจนโดนเกสรของมันพุ่งเข้าจมูกจนออกออกทีนี้ไอ้เกสรเนี่ยก็ไม่ใช่เกสรธรรมดาเพราะมันเปลี่ยนไอ้เจ้าอองอูให้กลายเป็นยอดมนุษย์ซูเปอร์ซอเยอร์ เอาแล้วและบุกเข้ามาโจมตีคนอื่นเหมือนกับคนไร้สติพระเอกของเรานะครับก็ได้ใช้น้ำเยี่ยวมาทาหน้าเพื่อล้างพิษแต่มันกลับทำให้เจ้าอองอูนั้นคลั่งกว่าเดิมแง่ละเป็นกูก็คลั่งมึงเอาเยี่ยวมาทาหน้ากูทำไมอ้าวทาไม่หายเหรอพี่จางเลยสั่งให้ทุกคนมาล็อกแขนล็อกขาพร้อมกับใช้มือจุ่มเยี่ยวก้วงเข้าปากพร้อมกับหมุนนิ้วกรุบกรุบจนมันอ้วกออกมาหายจอยกูจะเสียใจหรือกูจะร้องไห้ดีทันทีที่เหยียบขึ้นเกาะก็เกิดเรื่องซะแล้วและในขณะที่พวกเขากำลังวุ่นวายอยู่นั้นก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าพวกเขากำลังถูกจับจ้องจากคนป่าแต่ดูเหมือนว่าสายตามันจะจ้องเป็นพิเศษกับสาวเบลล่าที่เธอวิ่งสะระบึมบึมบึมมาจนเหยียบกับดักของพวกมันพระเอกจางเห็นอย่างนั้นจึงใช้วิชาฮอกอายยิงธนูแบบเฉียดฉิวฟิตไปโดนเชือกของมันจนขาดโอ้ยเกือบไปแล้วอันตรายจริงๆแต่ตดยังไม่ทันหายเหม็นอีหนูเปียวๆก็เหยียบมังเพราะกลัวว่าจะไม่มีบทหายโดนลากไปแล้วคุณพ่อก็พยายามวิ่งตามไปช่วยลูกแต่เจ้าคนป่าโผล่มาพร้อมกับจะใช้ไม้ฟาดกระบาลแต่มันก็ช้าไปซะแล้วพอโคตรงูอนาคอนดาได้โผล่ออกมาจากพุ่มหญ้าและกระซวกคนป่าคนนั้นจนหายไปในเฟรมเดียวและหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปตามหาอีหนูเปียวๆจนถึงค่ำโดยการสะกดรอยตามพวกคนป่าซึ่งพอจางที่จับมันได้ตัวหนึ่งก็เกือบจะฆ่าตายแต่ลูกสาวได้มาบอกให้พ่อเนี่ยหยุดซะก่อนพอแท้ที่จริงแล้วคนพวกนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายหนูแต่พวกเขาก็คือคนจีนที่ได้มาบุกเบิกเกาะตั้งแต่ยุคแรกๆพวกเขาพูดไม่ได้เพราะโดนพิษแต่ใช้การเขียนมือเพื่อบอก location ว่ามีพวกคนจากบริษัทยามาตั้งแลบทดลองงูจริงๆและสาเหตุที่พวกคนป่าจับลูกสาวของเขาไปนั่นก็เพราะนึกว่าพวกพระเอกเนี่ยเป็นพวกเดียวกับพวกบริษัทยาแม่พูดจาไม่ดูหน้าตาเลยหล่อขนาดนี้จะเป็นตัวโกงได้ไงใช่ปะแต่ในการช่วยเหลือจากพวกเขาก็ทำให้กลุ่มของพระเอกได้ติดตามร่องรอยจนไปถึงกระท่อมของพวกมันแต่ที่ใกล้ๆในบริเวณนี้มันเต็มไปด้วยกับดักที่นางเสื้อส้มไม่รู้ว่าชื่ออะไรดันเดินไปเหยียบเชือกยิงไม้จนเกือบจะโดนแทงทะลุดีหน่อยนะครับที่พระเอกของเราเนี่ยเขามีวิชาฮอกอายยิงธนูไปปักท่อนซุงอันเบลอจนสามารถช่วยชีวิตเธอได้ไอ้หมอนี่มันเก่งเกินไปแล้วแม่งไม่ใช่ super soldier ด้วยซ้ำสาวเบลล่ากับพระเอกจางได้แอบย่องๆเข้าไปในกระท่อมได้พบว่าแลบทดลองนั้นมันซ่อนอยู่ใต้ดินซึ่งพวกมันได้จับงูอนาคอนดาจากแอฟริกา มาเป็นยีนหลักในการทดลองงูชนิดต่างๆให้มีขนาดใหญ่เพื่อส่งขายในตลาดมืดทั้งสองคนก็เลยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อจะเอากลับไปฟ้องตำรวจแต่ด้วยความที่เป็นคนรักทะเลพระเอกกับคนอื่นๆเลยวางแผนที่จะจัดการไอ้พวกเลวและปล่อยให้เบลล่าพร้อมกับพี่ใหญ่พาลูกสาวกลับไปยังบ้านพร้อมกับหลักฐานโดยไม่รู้ว่ากลุ่มของเธอได้ไปเจอกับเฒ่าแก่หวังและลูกน้องที่กลับมาจากการพักผ่อนพอดีเกาะนี้มันปิดตายไม่ใช่เหรอดีอะแล้วไงมีนักท่องเที่ยวหุ่นสะบึมมาวิ่งเล่นกันได้วะเจ้าเฒ่าแก่หวังก็เลยจับสาวเบลล่ากลับไปยังกระท่อมของมันที่ในตอนนี้พวกของพระเอกก็โดนเล่นงานจนน่วมหัวหน้าหมาและเจ้าจางที่กำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมที่อยู่ด้านล่างก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเพราะเพื่อนๆเนี่ยดันเงียบเสียงไปก็เลยปีนบันไดขึ้นไปดูปรากฏว่าหัวหน้าหมาโดนปืนลูกซองยิงแบบเฉียดๆจนทำให้พระเอกของเราต้องพาเฮียแกมาหลบโดยเจ้าเฒ่าแก่หวังก็ส่งลูกน้องลงมาล่าพวกพระเอกที่อยู่ด้านล่างแลบจนกลายเป็นหนังแอคชั่นสุดมันตามสไตล์หนังจีนที่ดูหนังสัตว์ประหลาดมักจะได้แถมหนังบู๊มาด้วยเสมอแต่การต่อสู้ที่ดุเดือดมากมันก็ทำให้ข้าวของกระจัดกระจายจนเฒ่าแก่หวังเมื่อเห็นเข้าก็ถึงกับโวยวายลูกน้องว่าพวกมึงทำบ้าอะไรกันเนี่ยข้าวของบริษัทใหญ่พังหมดแล้วพวกแกอยากให้ฉันเป็นคนชดใช้หรือไงพอพูดจบแกก็สั่งให้ไอ้เจ้าอ้วนพาตัวประกันเข้ามาพร้อมๆกับตะโกนให้พวกพระเอกมอบตัวซะไม่อย่างนั้นฉันจะให้ลูกน้องฉันทั้งจกทั้งกำมำแม่สาวเบลล่าให้หนำใจไปเลยหัวเงื้อเงื้อมันต้องทำขนาดนี้เพราะกลัวไม่รู้ว่าเป็นตัวโกงใช่ไหมพระเอกของเราก็เลยโผล่ออกมาพร้อมกับขู่ว่าก็ลองดูซิถ้ามึงกล้าทำกูก็กล้าทุบหลอดทดลองยาที่มีค่าของพวกมึงเนี่ยหากถูกทำลายไปพวกบริษัทใหญ่คงไม่เอาพวกแกไว้เหมือนกันแต่เฒ่าแก่ก็ไม่กลัวเพราะเขายังมีลูกสาวของเจ้าพระเอกจางเป็นตัวประกันอยู่ด้วยพูดจบมันก็บีบคอแม่หนูเปียวๆจนเธอถึงกับออกออกแต่พระเอกของเราที่แกล้งยอมแพ้ก็ได้พูดว่าถ้ายอมพวกมึงเนี่ยยังไงพวกมึงก็ฆ่าพวกเราอยู่ดีสู้กันให้ตายไปเลยจะดีกว่าว่าแล้วเขาก็จัดการใช้ถาดสแตนเลสฟาดหลอดทดลองยางูของไอ้เจ้าเฒ่าแก่จนมันพังพินาศซึ่งมันก็รีบตอบโต้ด้วยปืนหน้าไม้พกยิงเข้าไปกลางอกของพระเอกซึ่งมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับพอเข็มกัดนาฬิกาพลเมียได้ช่วยชีวิตเอาไว้พอจางก็เลยรีบลุกขึ้นมาและทำลายหลอดทดลองต่อไปจนเจ้าเฒ่าแก่ทนไม่ได้รีบหาประแจมาไฟกับพระเอกแม่งเลยซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันก็เดือดมากๆพระเอกเนี่ยสู้ตัวโกงไม่ได้เลยครับนี่ขนาดมีพลังแบบ super soldier เลยนะเนี่ยโอ้โหเฒ่าแก่กูยังโหดส่วนพวกคนอื่นๆที่เหลือก็ได้ช่วยกันกระตือไม่อ้วนและรีบเข้ามาช่วยเหลือพระเอกของเราโดยการลุมเฒ่าแก่หวังแต่ถึงขนาดลุมก็สู้นักเลงเก่าอย่างเฒ่าแก่ไม่ได้ถ้าบอกว่ามันเก่งระดับธานอสเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเพราะมึงเก่งโคตรๆเก่งสัสๆอะเก่งไม่บรรยะบรรยังไม่รู้เอาเหตุผลมาจากไหนซึ่งพอมันเก่งมากนะครับหัวหน้ามาเลยเอาประแจสีแดงปาใส่กระบาลแม่ง <laughs> เอาจริงดิวะ แต่การปาครั้งนี้แกคำนวณไว้หมดแล้วพอการชิ่งกระเด็นกระดอนหนึ่งสองไปติดผนังถ้ำและพุ่งเข้าไปชนกับกรงงูจนทำให้โคตรงูเนี่ยหลุดออกมาและเข้าจัดการหนึ่งในลูกน้องของเจ้าเถ้าแก่หวังจึงทำให้แกเนี่ยถึงกับสติแตกรีบขนเอกสารที่จำเป็นและเพ่นออกไปด้านนอกในขณะที่พวกพระเอกเองก็งานเข้าอย่างหนักเพราะโคตรงูมันพุ่งไปชนนั่นชนนี่แบบไม่เลือกเจ้าจางก็เลยถ่วงเวลาให้ทุกคนหนีขึ้นไปข้างบนพอๆกับกำชับว่าไม่ว่ายังไงก็ห้ามให้งูออกไปข้างนอกได้เด็ดขาดส่วนตัวของเขาจะเผาทำลายที่นี่ให้เฮี้ยนแต่ในขณะที่กำลังจุดไฟเถ้าแก่หวังที่สเตลอยู่ก็ได้พุ่งออกมาจากมุมมืดเพื่อหยุดพระเอกและทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันแต่พระเอกของเราก็สู้ไม่ได้ครับเพราะสู้แรงเก่าของเถ้าแก่ไม่ไหวเพราะมันสู้ยังไงก็ชนะตลอดเพราะผมบอกแล้วว่าไอ้ห่านี่มันเก่งจริงๆข่าวนี้พระเอกของเราก็จะโดนแทงด้วยปลายกรรไกรทว่าหัวหน้าหมาได้เข้ามารับแทนครับซึ่งพอแกโดนกรรไกรแทงเนี่ยแกก็ถึงกับกระอักเลือดเออเจอลูกซองยิงไม่ตายแต่เจอกรรไกรปักตายเลยครับโอ้โห <laughs> แม่หนูเบลล่าที่อยู่ด้านบนก็ได้ยินเหตุการณ์เธอก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจและพยายามจะลงไปด้วยแต่เพื่อนๆก็ได้ดึงตัวเธอทำให้พระเอกของเราเนี่ยโมโหอย่างหนักโมโหสุดขีดเลยครับเขาก็ไปชี้หน้าด่าไอ้เจ้าเถ้าแก่ว่ามึงนี่ทำแต่เรื่องชั่วนะมึง <laughs> แต่เถ้าแก่หวังที่สู้สิบครั้งก็ชนะสิบรอบหาได้เกรงกลัวไม่ถ้าแน่จริงมึงก็เข้ามาตีกับกูเลยอย่าใช้ปากให้มันเปลืองน้ำลายพ่อจางของเราก็จัดให้ด้วยการใช้ท่อนเหล็กเข้าไปต่อสู้กับเถ้าแก่แต่ฟาดกันไปฟาดกันมาพระเอกของเราเนี่ยก็หงายปากงางอีกแล้ว <laughs> สู้กันรอบเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไอ้นี่แพ้ทุกรอบไม่รู้มันจะสู้ทำไมสุดท้ายนะครับเพราะกลัวว่าหนังมันจะยาวเกินไปโคตรงูอย่างอนาคอนดาก็เข้ามาปิดจ็อบเพราะมันรับไม่ได้เพราะพระเอกมันกากเกินเจ้าโคตรงูที่จำหน้าเถ้าแก่ได้เป็นอย่างดีมันก็พุ่งเข้ามาแก้แค้นพอบังอาจจับมันมาพร้อมกับลูกๆด้วยการลัดล่างและบดกระดูกจนเสียงหักดังกล็อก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 อื้อหือและท้ายที่สุดมันก็กระซวบคอของแกแต่หนังมันไม่แน่จริงให้เราดูฉากนี้นะครับไม่ใช่เพราะว่าฉากสวบมันโหดแต่หนังมัน ซี จี กากหรือไม่ก็ไม่มีงบน่าจะอันใดอันหนึ่งนี่แหละทันใดนั้นเหตุการณ์ด้านนอกที่กำลังเศร้าเสียใจจากการจากไปของหัวหน้าทีมก็เกิดระเบิดตุบุ๋ง ลูกสาวก็ปล่อยโฮออกมาเพราะนึกว่าพ่อตายห่าซะแล้วซึ่งพระเอกของเราถึงแม้จะสู้ไม่เก่งแต่ก็อึดใช้ได้เขาได้รอดชีวิตออกมาพร้อมกับเจ้าโคตรงูอนาคอนดาที่ได้โผล่มาเซฮัลโหลคนอื่นๆน้องเปียวเปียวเห็นอย่างนั้นก็เปิดกระเป๋าเพื่อเอาลูกงูคืนไปอ๋อมึงจับตั้งแต่ต้นเรื่องเพื่อจะเอามาปล่อยตอนจบเรื่องนี่เองโคตรเลิศและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอนาคอนดาไอแลนด์เกาะอนาคอนดาคลั่งซึ่งตอนจบที่แท้จริงนะครับเจ้าจางก็ได้มารับตำแหน่งหัวหน้าต่อจากหัวหน้าหมาก่อนจะทำหน้าที่พิทักษ์ท้องทะเลไปอีกนานแสนนาน หรือจนกว่าเขาจะเจอสัตว์ประหลาดตัวใหม่บนเกาะกะโหลกอ่ะนะจบจริงเป็นไงกันบ้างครับเรื่องนี้สำหรับผมมันก็ไม่ต่างจากหนังเกาะกะโหลกเรื่องอื่นๆนั่นก็คืออยู่ในเกรดที่ต่ำจัดอยู่ในประเภทที่ไม่รู้ว่าต้องนำเสนออะไรให้กับคนดูยังคงคอนเซปต์อยากใส่อะไรกูก็ใส่มาเป็นแบบนี้อยู่เช่นเดิมหลายๆเรื่องแทบจะไม่พัฒนาไปไหนแต่ก็นะครับสิบปากว่าไม่เท่าลงมือทำเองพอในท้ายที่สุดแล้วคุณภาพมันจะออกมาดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่เม็ดเงินในการสร้างและไอเดียที่บรรเจิดของคนเขียนบทเมื่อได้ทุกอย่างมาจนครบแล้วผู้กำกับจะต้องปรุงออกมาให้มันสนุกซึ่งก็มีน้อยเรื่องมากที่ผู้กำกับเขาทำถึงไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องแย่ๆนะอย่างน้อย Snake Eater King สามภาคก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมชอบด้วยแหละ น่าเสียดายที่รวมหนัง Snake Eater นั้นโดนยิงลงคลิปปลิวไปซะแล้วขี้เกียจเอามารวมโว้ยยังไงซะวันนี้ก็ขอลาทุกคนไว้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่าจะสนุกกับคลิปและขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสวัสดีครับ